สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ข่าวสารการหางานเอก เอกชนราชการวันนี้เป็น ประกาศสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์นะ รับสมัครบุคคลเพื่อสรรหาเลือกสรรเป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุขทั่วไปนะครับ สิบแปด ตำแหน่งนะ ห้าสิบเจ็ด อัตรา เยอะเลยนะครับเป็นกลุ่มงาน ตามลักษณะงานการจ้างดังต่อไปนี้นะครับตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุข เก้า อัตรา นักโภชนาการ หนึ่ง อัตรา นักวิชาการการเงินและบัญชี หนึ่ง อัตรา นักวิชาการพัสดุ ห้า อัตรา เจ้าพนักงานการเงินและบัญชี หนึ่ง อัตรา เจ้าพนักงานธุรการ สอง อัตรา นายช่างเทคนิค หนึ่ง อัตรา ผู้ช่วยทันตแพทย์ หนึ่ง อัตรา พนักงานช่วยเหลือคนไข้มีเยอะหน่อยนะ สิบห้า อัตรา พนักงานช่วยการพยาบาล สี่ อัตรา พนักงานธุรการ หนึ่ง อัตรา พนักงานประจำห้องทดลอง หนึ่ง อัตรา พนักงานประจำห้องยา หนึ่ง อัตรา พนักงานบัตรรายงานโรค สาม อัตรา พนักงานบริการเอกสารทั่วไป สอง อัตรา พนักงานประจำตึก สอง อัตรา พนักงานบริการ ห้า อัตรา พนักงานเกษตรพื้นฐาน สอง อัตรา นะครับ รวมแล้วทั้งหมดก็ สิบแปด ตำแหน่ง ห้าสิบเจ็ด อัตรา นะครับ ใครอยู่แถวสุรินทร์นะ อย่าลืมไปสมัครกัน อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับ สาระสำคัญคือวันเวลาที่จะสมัคร ก็คือว่าให้ผู้ประสงค์จะสมัครขอและยื่นใบสมัครด้วยตนเอง ที่กลุ่มงานบริหารทรัพยากรบุคคล สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ ตั้งแต่วันที่ สาม นะครับ สามถึงเก้า สิงหาคม สองห้าหกสี่ ในวันและเวลาราชการ ท่านต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะครับ หนึ่งก็คือรูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวกไม่สวมแว่นตาดำ ขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ สอง นิ้ว ถ่ายไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ นับถึงวันปิดสมัครจำนวน สาม รูปนะครับ แล้วก็เป็น สอง เป็นสำเนาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และระเบียนแสดงผลการเรียนหรือสำเนาปริญญาบัตร และระเบียนผลการเรียนวัฒนสคริปต์นะครับ หากเรียนหลักสูตรต่อเนื่องก็ให้แนบมาด้วยนะครับ ที่แสดงว่าเป็นผู้มีวุฒิการศึกษาตรงกับตำแหน่งที่สมัครจำนวน สอง ฉบับ โดยต้องสำเร็จการศึกษาและได้รับอนุมัติจากผู้มีอำนาจ ภายในวันปิดรับสมัครนะครับ ก็คือภายในวันที่ เก้า สิงหานะครับ เอกสารอื่นนะ ในกรณีที่ไม่สามารถนำหลักฐานเอกสารดังกล่าวมายื่นพร้อมใบสมัครได้ให้นำหนังสือรับรอง ใช้หนังสือรับรองคุณวุฒิก็ได้นะครับ ที่สถานศึกษาออกให้โดยระบุสาขาวิชาที่สำเร็จการศึกษาและวันที่ได้รับอนุมัติจาก ประกาศนียบัตร ซึ่งจะต้องอยู่ภายในวันปิดนะครับ รับสมัครมายื่นแทนก็ได้ ถ้าวุฒิออกไม่ทันก็ใช้ใบรับรองได้นะครับ แต่ว่าต้องจบภายในวันที่ เก้า สิงหา สำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านอย่างละหนึ่งฉบับ ถ้าใครเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ใครจดทะเบียนสมรส โดยเฉพาะเพศหญิงนะครับ ก็ต้องเอาใบจดทะเบียนสมรสใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลมาด้วยอย่างละหนึ่งฉบับ หนังสือรับรองการปฏิบัติงานระบุจำนวนเงินเดือนปัจจุบันด้วยนะครับในหนังสือรับรองนะหนึ่งฉบับ สำเนาใบประกอบวิชาชีพ เฉพาะตำแหน่งที่ใช้นะครับหนึ่งฉบับ แล้วก็ต้องใช้ใบรับรองแพทย์หนึ่งฉบับ ที่ออกโดยสถานพยาบาลของทางราชการ ก็คือเขาไม่เอาคลินิกคลินิกนะท่านไปคลินิกไม่ได้ ท่านต้องไปโรงพยาบาลนะครับของราชการด้วย โรงพยาบาลเอกชนก็ไม่ได้นะครับ อ่านให้ดีนะ ซึ่งออกให้ไม่เกินหนึ่งเดือน และแสดงว่าไม่เป็นโรคต้องห้ามตามกฎกพได้แก่ วัณโรคนะครับ โรคเท้าช้าง ติดยาเสพติด โรคพิษสุราเรื้อรัง แล้วก็โรคร้ายแรงอื่นที่กพกำหนดนะครับ ตรงนี้คุณหมอเขารู้เองนะครับ ท่านก็บอกว่าขอไป ใบรับรองแพทย์เพื่อไปสมัคร สมัครสอบราชการนะครับ ค่าสมัครสอบผู้สมัครสอบต้องเสียค่าสมัครดังนี้ ถ้าเป็นวุฒิมปลายนะครับมต้นมปลาย ประกาศนียบัตรวิชาชีพปวชหรือปวส ก็อัตราค่าสมัครห้าสิบบาท ถ้าเป็นวุฒิปตรีขึ้นไปก็เสียหนึ่งร้อยท่านต้องดูตำแหน่งท่านนะที่ท่านสอบนะครับว่าเขาใช้วุฒิอะไรนะครับ ถ้าวุฒิที่ต่ำกว่าปตรีเนี่ยห้าสิบบาทนะค่าสมัคร ถ้าวุฒิปริญญาตรีขึ้นไปก็หนึ่งร้อยบาท สมัครแล้วไม่ไม่จ่ายคืนให้นี่ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ประกาศรายชื่อวันเวลานะครับ ก็ภายในวันที่ ในวันที่ สิบแปด ไม่ใช่ภายในนะ ในวันที่ สิบแปด สิงหาหกสี่นะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์หรือทางเว็บไซต์สุรินทร์ เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช เดี๋ยวผม search เว็บไซต์และผมแนบลิงก์ให้ท่านดีกว่าท่านจะได้เข้ามาดูประกาศรับสมัครด้วยนะครับ หลักเกณฑ์มีอะไรบ้างเอ่ยนะ หลักเกณฑ์วิธีการสรรหาก็มีการ สอบสัมภาษณ์นะครับร้อยคะแนน เป็นเรื่องเกี่ยวกับมนุษยสัมพันธ์การทำงานเป็นทีมความรับผิดชอบความอดทน และความเสียสละความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์เป็นการไหวพริบก็เป็นเรื่องทั่วไปนะครับหนึ่งร้อยคะแนน จะสอบผ่านได้ต้องได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบ ประกาศรายชื่อก็ขึ้นไว้หนึ่งปีนะครับหนึ่งปี แนบท้ายเนี่ยจะมีจะมี เกี่ยวกับคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนะครับ แล้วก็หน่วยงานตำแหน่งจำนวนที่รับอยู่ท้ายประกาศนี้นะครับ ท่านจะดูได้ตามลิงก์ที่ผมจะแนบให้นะ คุณสมบัติต่างๆเงินเดือนก็มีนี่ครับใครสมัครอะไรก็ดูให้ดี โดยเฉพาะคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งท่านต้องได้ต้องจบวุฒิตามตามนี้นะครับ ก็ดูครับดูแล้วก็เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อ่านี่เป็นข้อมูลของพี่น้องชาวสุรินทร์นะ ใครจะสมัครก็เตรียมตัวให้ดีนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณนะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ